สวัสดีครับทุกคนวันนี้หนุ่ยก็จะขี่จักรยานไปแถวบริเวณ Ookayama นะครับ จากมิโดริกาโอกะไปนะ ก็จะไปรับตำราจากรุ่นพี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเส้นทางที่หนุ่ยขี่ไปวันนี้เป็นวันเสาร์นะจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับวันนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ราวๆประมาณเอ่อสิบแปดองศานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอุ่นขึ้นมาเยอะแล้วนะ อืม ก็หนุ่ยก็ใส่แค่นี้น่าจะพอได้อยู่นะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะไปบอกตอนระหว่างทางการขี่จักรยานไปแล้วกันนะครับ ไปเจอกัน ส่วนเส้นทางไป Ookayama ก็ไม่ยากเลยนะทุกคน ก็คือเส้นทางที่หนุ่ยใช้ขี่จักรยานไปเป็นประจำในทุกๆวันอยู่แล้วตอนนี้นะที่ทุกคนเห็นข้างทางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นซากุระนะ มันก็ใกล้แล้วแหละ ใกล้เต็มที่แล้ว เห็นเขาว่าช่วงประมาณกลางเดือนน่ะ น่าจะบานออกมาสวยงามนะ หรืออาจจะขี่เร็วๆนิดนึงนะ พอดีว่านัดพี่เขาไว้บ่ายสองนะ ตอนนี้ใกล้แล้ว โอเค อิคิมาโชนี่นะสวยอะต้นนี้ สีชมพูใช่ เดี๋ยวขากลับว่าจะมาถ่ายรูปซะหน่อยนะ โอเคตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลโรงเรียน ไม่เคยขี่มาเส้นนี้เลยนะ <laughs> นี่คือครั้งแรกหรืออาจจะหลงๆมานี่เราจะตรงไป เราก็เลี้ยวขวาหลายๆคนถามหน่อยว่าขี่จักรยานในญี่ปุ่นยากไหม หน่อยก็ว่าไม่ยากนะ มันก็คือขี่ตามกฎจราจรทั่วไปอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังคนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าความยากหน่อยว่ามัน มันความเหนื่อยมันอยู่ที่แบบ เอ่อ พื้นที่ เช่น แบบเนี้ย มันจะมีขึ้นเขา มันจะมีอะไรเงี้ย บางทีเราจะต้องเข็นขึ้นไปอะทุกคน <laughs> ฉะนั้นเด็กขี่ไม่ไหว ก็ต้องเดินเอานะ ไม่เคยมาเส้นนี้เลยอ่ะ นี่คือตาม จี พี เอส ชันมาก ชันสุดๆ ได้เจอบุเดสเน่ Exercise Exercise ไป โอเค โอ้ นี่ก็มาโผล่ตรงหน้ามอเหมือนกัน รวดเร็วมาก ว้าว วันนี้ก็จะเป็น ร้านค้าต่างๆอาหาร ร้านตัดผมเนี่ยอยู่ทางขวามือ ร้านรุ่นพี่ตรงไป เย้ได้มาแล้วครับทุกคน เป็นตำราญี่ปุ่นสามเล่ม โอเค เดี๋ยวเราไป ขี่แถวๆนี้ก่อนจะกลับบ้านกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เมื่อกี้นะครับก็ รุ่นพี่เขาอยู่ที่พักแถวนี้นะ Ookayama ก็ราคาประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าพัน เยนนะ แต่ว่าเขาอยู่สองคนนะ ก็ถือว่าแชร์กัน แล้วก็เหมือนพี่เขาเรียนจบแล้ว แล้วก็ทำงาน แล้วพอดีว่าย้ายที่ทำงานก็เลยเคลียร์เคลียร์ของในช่วงนี้นะครับ อืม ตอนนี้หนุ่ยก็ ขี่ไป เรื่อยๆ ขี่ไปไหนยังไม่รู้ <laughs> แต่อยากดูบรรยากาศแถวนี้ก่อนนะ ซึ่งมันก็เป็น ใกล้ๆมหาลัยแหละ แต่ว่าหนุ่ยก็ไม่ได้ขี่มาทางนี้บ่อยๆ ก็จะดูว่ามีทางไปยังไงบ้างนะ ก็ถือว่าหนุ่ยค่อนข้างคิดถูกแล้วนะครับ ที่ใส่ชุดออกมาแค่นี้นะ เพราะว่า สิบเก้า องศาวันนี้คือร้อน ร้อนจริงๆ ใส่แค่เสื้อแขนสั้นน่าจะเอาอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ วันหยุดอย่างนี้ก็แน่นอนว่าคนญี่ปุ่นนะครับ เขาก็จะพาลูกๆ พาเด็กๆออกมาทำกิจกรรมนะ มาเดินเล่นมาสำรวจธรรมชาติ หรือว่ามาซ้อมกีฬาหรืออะไรหลายๆอย่างมากเลยนะครับ ในช่วงวันหยุดนะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ เอ่อ ดีนะ ในวันหยุดอย่างนี้นะครับ
そっち側に行ったよ、篠前さん。そっちの山の方に行ったよ。
<laughs> และนี่นะครับทุกคนก็เมื่อสักครู่นะก็ไปเจอคุณฟูจิซังนะฟูจิเซ็นเซที่เอ่อทำรายการดูให้รู้นะครับ ก็เออรู้สึกดีใจนะเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ อยู่ดีๆก็เจอนะ พอดีแบบออกมาซื้อของอะไรอย่างนี้เนาะเออแล้วก็มาดูดอกซากุระนะ ก็เก็บภาพมาให้ทุกคนได้ชมกันนะ ก็คงจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอของหนุ่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของหนุ่ยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ บ๊ายบาย